ไปดูแลในเรื่องของเหมือนกับไปทำงานในระดับสภาของเรานะจะเห็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นสำคัญแต่ว่าหนองบัวลำพูมีคนสมัครเยอะเหมือนกันเนาะจะเห็นว่าครับ จากทั้งหมดถึง 437 คน อำเภอหนองบัวลำพูมีผู้สมัครมากที่สุด 116 รองมาศรีบุญเรือง 85 นากลาง 83 โนนสัง 77 ส่วนคูหา 65 นะครับที่มีน้อยหน่อยก็คือที่อำเภอนาวัง 11 คนนะครับ ก็เห็นว่านี่คือกิจกรรมสำคัญระดับประเทศที่เราที่จะดำเนินการนะครับ พี่บินพอรู้ไหมเรื่องของ To be number one เนี่ยพอมีความรู้บ้างไหมพอได้สัมผัสบ้างป่ะ
ผ่านๆครับ
ผ่าน <laughs> เป็นโครงการหนึ่งที่จะ โครงการที่มีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะในเรื่องของที่ดูแลเรื่องของการห่างไกลเรื่องของยาเสพติดการทำกิจกรรมของเด็กรุ่นใหม่ นะครับซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทางภาครัฐก็ให้ความสำคัญด้วยนะครับเป็นโครงการที่ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง นะครับโครงการ To be Number One จังหวัดหนองบัวลำพูในปี 67 ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณด้วย จำนวนถึง 8,300,000 นะครับโดยมีจัดตั้ง ที่อำเภอ To be Number One ครบทุกอำเภอมีชมรม To be Number One ในสถานศึกษาในชุมชน แล้วก็ยังมีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ถึง 28 แห่งนะครับสำหรับลงพื้นที่ตรวจประเมินจังหวัดหนองบัวลำพูคณะกรรมการตัดสินการประกวดจังหวัดอำเภอ To be Number One นะครับนี่เพื่อเป็นการ เก็บคะแนนสรุปผลและประเมินความพร้อมของจังหวัดนะครับ ซึ่งเขามีต้นแบบระดับยอดเพชรด้วยนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็จะมีว่าจะทางท่าน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็ยังมีทางรองอธิบดีนะครับคุมประพฤติ ทางพีรพัฒน์นะครับ พรศิริเลิศกิจนะอดีตอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในฐานะอนุกรรมการตัดสินการประกวดจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับเพชรและยอดเพชรระดับประเทศนะครับเพื่อตรวจประมวลผลที่จังหวัดหนองบัวลำพูของเราซึ่งมีท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่านะครับ ท่านรองหัวหน้า รองนายแพทย์สาธารณสุขนะครับพร้อมด้วยส่วนราชการ ผู้บริหารปกครองส่วนท้องถิ่น ในเรื่องของ กิจกรรมถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งของจังหวัดหนองบัวลำพูของเรา เรื่องของยาเสพติดเป็นไงพี่บินคนรุ่นใหม่นี่มองยาเสพติดเป็นยังไง ในความรู้สึก